ล่างเน้นๆ หางเดียวแข่นๆ ให้ปังให้รวย 16 ธันวา 68
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนแอดมินมาแล้วหลังจากที่หยุดพักการติวไปนะคะ วันนี้มีชุดตัวเลขมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ สมุดมาปากกาพร้อมมาก่อนนั่งแถวหน้าไปเลยนะคะ ช่วงนี้อยู่ในระหว่างต้นงวดให้เพื่อนๆเก็บเกี่ยวข้อมูลไปก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงแล้วในช่วงโค้งสุดท้ายเราค่อยมาขมวดปมตัวเลขกันอีกทีนึงค่ะทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มดูชุดตัวเลขกันเลยนะคะ มาเริ่มกันจากใบนี้ก่อนเลยค่ะทุกคน 16 ธันวาคม เป็นชุด 2 ตัวลงล่างของแอดยืนค่ะ แอดยืนให้มาในงวดนี้ชุด 2 ตัวลงล่าง 2 หางเน้นๆเลย นั่นก็คือเลข 16 กับเลข 33 อีกครั้งนะคะทุกคน 2 ตัวลงล่างให้เน้นๆที่เลข 16 กับเลข 33 นั่นเองสำหรับชุด 2 ตัวบนฟ้านะคะชุดเน้นแอดมินก็ได้นำมาแบ่งปันแล้วก่อนหน้านี้นะคะ มาลุ้นกันค่ะว่าชุด 2 ตัวลงล่างของแอดยืนจะเข้าไหมในงวดนี้นะคะ และตามมาติดๆที่ชุดนี้ค่ะทุกคนฉายาแอดใต้ฟ้าสำหรับงวดที่ผ่านมา 1 ธันวาคมนะคะแอดใต้ฟ้าให้ 52 มา ปรากฏว่าเลขก็ออก 52 จริงๆนะคะ และนี่ก็คือคลิปที่ทางแอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมาชุดตัวเลขของแอดใต้ฟ้านะคะ และสำหรับงวดใหม่ค่ะ 16 ธันวาคม แอดใต้ฟ้าให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในงวดนี้เด่นที่เลข 5 วิ่ง 5 นั่นเองค่ะทุกคนตัวจับคู่ของแอดใต้ฟ้า 16 ธันวาคม จะมีเลข 51 54 56 57 59 ค่ะ เด่นที่เลข 5 นั่นเองอาจจะมาไหม51 54 56 57 และ 59 ซึ่งก็ถือว่ามีเลข 51 ตรงกันเลยกับชุดเน้น 2 ตัวบนฟ้าของแอดยืนเช่นเดียวกันนะคะ และสำหรับข้อมูลใบนี้ค่ะทุกคนเลขไก่โต้ง 1 ธันวาคมตามภาพจะมีเลข 5225 ด้วย เลขก็มา 52 จริง ๆ นะคะ และนี่ก็คือคลิปที่ทางแอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมาเลขไก่โต้งนะคะ และสำหรับงวดใหม่ค่ะ 16 ธันวาคม เลขไก่โต้งให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในงวดนี้ถ้าดูจากตามภาพนะคะทุกคนจะมีเลข 4 เลข 7 เลข 0 แล้วก็เลข 2 หากว่าเราจับคู่ชุดตัวเลขก็จะมี 4774 4224 04 02 แล้วก็ 07 ประมาณนี้นะคะทุกคนมาลุ้นกันในงวดนี้ 16 ธันวาคมว่าเลขไก่โต้งจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะทุกคนกับชุดนี้ฉายาของเขาแอดสินโคราชนั่นเองสำหรับงวดที่ผ่านมา 1 ธันวาคมแอดสินให้ 25 ค่ะทุกคนชุดเน้นตัวสีแดงก็คือ 25 เช่นเดียวกันปรากฏว่าเลขออก 52 นะคะ และนี่ก็คือคลิปที่ทางแอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมาชุดตัวเลขของแอดสินนะคะ และสำหรับงวดใหม่ค่ะ 16 ธันวาคมแอดสินให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในงวดนี้นะคะ 3 ตัวจะมี 403 013 แล้วก็ 413 นั่นเองนะ2ตัวเขาให้เน้นๆไปที่เลข 03 กับเลข 13 อีกครั้งนะทุกคนเน้นๆ 03 กับ 13 ตัวรองจะมี 04 และเลข 14 นั่นเองในงวดนี้เป็นชุดตัวเลขของแอดสินมาลุ้นกันในงวดนี้ 16 ธันวาคมว่าชุดตัวเลขของแอดสินจะเข้าไหมแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากใน EP นี้เลยนะคะต่อมาเรามาดูกันที่เลขหลวงปู่กันบ้างค่ะทุกคนหลวงปู่หลุดงวดที่แล้ว1ธันวาคมก่อนหน้านี้ก็คือเข้าติดกัน2งวดเลยไม่ว่าจะเป็นงวด1พยค่ะทุกคนก็มาทั้ง87กับ89แล้วก็16พยเข้า54ชุดเน้นเต็มๆเลยงวดที่3 1ธันวาคมเลขหลวงปู่หลุดค่ะและสำหรับงวดนี้นะคะ16ธันวาคมเดี๋ยวยังไงแล้วแอดมินจะให้ดูที่ภาพนี้จะได้ชัดเจนกว่านะคะสำหรับ16ธันวาคมหลวงปู่ให้มาค่ะ3ตัวจะมี046ส่วน2ตัวลงล่างจะมี54กับ46อีกครั้งนะคะทุกคน2ตัวลงล่างจะมี54กับ46ค่ะและวันนี้มีอัปเดตเพิ่มเติมจากหลวงปู่ค่ะทุกคนสำหรับเลขหลวงปู่มีทั้งหมด2ชุดด้วยกันแต่ว่าก็มีซ้ำกันกับชุดแรกนะคะทุกคนอย่าง3ตัว046ก็ตรงกันเลยกับชุดที่1ชุดที่2มีเพิ่มเติมมา3ตัวก็คือ068นั่นเองส่วน2ตัวลงล่างก็เหมือนเดิมเลยค่ะ54นะคะแล้วก็มีเพิ่มเติมนะคะ84ก่อนหน้านี้มี54กับ46ค่ะมาลุ้นกันในงวดนี้ว่าตัวเลขของหลวงปู่จะเข้าไหมแอดมินเจอมาเลยนำมาอัปเดตใน EP นี้เช่นเดียวกันนะคะต่อมามาดูกันที่ใบนี้ค่ะทุกคนแอดเอ้ยหลาให้มาล่างเน้นๆหางเดียวแขนๆนั่นก็คือเลข57นั่นเองนะคะทุกคนสำหรับ2ตัวลงล่างเม็ดเดียวหางเดียวเลย57จะมาไหมมาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะและสำหรับชุด3ตัวบนฟ้าของแอดเอ้ยหลาค่ะ3ตัวหางเดียวชุดเน้นชุดตัดของเขานั่นก็คือเลข846นั่นเองค่ะ2ตัวเน้นๆ2ตัวบนฟ้าก็คือ46นั่นเองนะคะก็ถือว่า46นี้ตรงกันเลยกับชุด2ตัวลงล่างของหลวงปู่เช่นเดียวกันมาลุ้นกันในงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของแอดเอ้ยหล่าจะเข้าไหมนะคะไปกันต่อเลยค่ะทุกคนกับชุดนี้ฉายาของเขาแอดถมเมืองสิงห์นั่นเองให้มาในงวดนี้16ธันวาคมค่ะทุกคนเขาให้มาต้อนรับปีใหม่เด่นที่เลข5ชุด2ตัวลงล่างของเขาเด่น5ตัวเดียวเลยค่ะจับคู่2หางเน้นๆจะมีเลข57กับ51อีกครั้งนะคะทุกคน51และ57แน่นอน57นี้ตรงกันเลยกับชุด2ตัวลงล่างหางเดียวแขนๆของแอดเอื้อยลาค่ะแอดเอื้อยลาให้2ตัวลงล่าง5775เช่นเดียวกันก็ถือว่ามาตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดถมเมืองสิงห์นะคะส่วนเลข51ของแอดถมนี้ก็ถือว่ามาตรงกันเลยกับชุดเน้น2ตัวบนฟ้าของแอดยืนค่ะแอดยืนให้ชุดเน้น2ตัวบนฟ้าก็มี15เช่นเดียวกันตรงกันเลยกับเลขของแอดถมนะคะต่อมาเรามาดูกันที่ชุดนี้ค่ะทุกคนฉายาแอดจุ๋มนะคะทุกคนแอดมินเจอมาอีกทีนึงเช่นเดียวกันนำมาฝากใน EP นี้เลยค่ะ16ธันวาคมแอดจุ๋มให้มา3ตัวนะคะ450กับ889ค่ะทุกคน2ตัวจะมี04และ89นะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงในงวดนี้นะคะตามเฉพาะตัวที่เราชอบเลขในใจเราประมาณนี้นะคะทุกคนขอให้เฮงขอให้ปังแล้วก็ขอให้ออกตัวที่เราการนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้ค่ะทุกคนเป็นเลขสูตรค่ะ3ตัวบนฟ้างวดนี้16ธันวาคมเจอมาอีกทีนึงเลยนำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ3ตัวหางเดียวเลยไปกลับนั่นก็คือเลข372กับ327ค่ะอีกครั้งนะคะทุกคน 372 และเลข 327 ในงวดนี้นั่นเอง ซึ่งก็ถือว่า 27 นี้มาตรงกันเลยกับ 2 ตัวบนฟ้าของแอดยืนค่ะ แอดยืนให้ชุดเน้น 2 ตัวบนฟ้างวดนี้ก็มีเลข 27 เช่นเดียวกัน แต่ว่าชุดนี้เขาจับ 3 ตัวให้นะคะ และหลังจากนั้นค่ะทุกคนเรามาต่อเนื่องกันกับชุดนี้ อาจารย์บุญรอดนั่นเองให้มาในงวดนี้ 16 ธันวาคม เด่นที่เลข 6 แล้วก็มีเลข 9 ด้วยนะคะทุกคนตัวใหญ่เลยจะมี 63 64 68 ค่ะทุกคน 63 64 และ 68 ส่วนเลข 9 จะมี 2 หางนั่นก็คือเลข 94 กับเลข 95 นั่นเองนะคะทุกคนมาลุ้นกันจะมาไหม 94 95 ส่วนเลข 6 ก็มี 63 64 68 ซึ่งชุดเบิ้ลอาจารย์บุญรอดก็ให้มาเช่นเดียวกันนะคะสำหรับเลขเบิ้ลจะมี 66 กับ 99 ค่ะทุกคนแต่ว่าเขามีวงเล็บ 69 ไว้ด้วยนะ จะมาไหมเลขเบิ้ล 6699 ทุกคนเลขออกวันอังคารก็ระวังชุดเบิ้ลเลขเบิ้ลไว้ด้วยนะคะ มาลุ้นกันในงวดนี้แอดมินขอเป็นกำลังใจให้ขอให้ออกตัวที่เรากาเลยนะคะ และสำหรับข้อมูลใบนี้ค่ะทุกคนฉายาของเขาแอดแพนแพนพารวยค่ะ ให้มาในงวดนี้ 16 ธันวาคมนะคะเป็นเลขสูตรของเขาจะมี 5995 1551 แล้วก็ 5225 รู้สึกว่า 1551 จะเป็นชุดตัวเลขที่หลายๆ คนให้ตามๆกันมากับแอดยืนค่ะทุกคนเพราะว่าสถิติของแอดยืนเนี้ยเข้าติดกันทั้งหมด 3 งวดติดแล้วนะ 2 ตัวบนฟ้าเขาให้ 2 หางเท่านั้น และสำหรับงวดนี้เป็นงวดที่ 4 เขาให้ 15 กับ 27 มาค่ะ หลังจากนั้นหลายๆท่านก็ให้เลข 1551 เด่นตามกันมาเลยนะคะทุกคนมาลุ้นกันจะเป็นยังไง แอดใต้ฟ้าก็มี 15 แอดแพนแพนก็มี 15 ค่ะ รวมไปถึงแอดถมเมืองสิงห์ก็ให้ 1551 มาเช่นเดียวกันชุดเน้น 2 ตัวลงล่างอ่ะ EP นี้เด่นตรงกันที่ 15 นั่นเองนะคะ และสำหรับข้อมูลชุดนี้ค่ะ เป็นชุด 3 ตัวของแอดแพนแพนพารวย ให้มาในงวดนี้ 2 ตัวของเขาเป็นเลขสูตรตารางค่ะทุกคน 2 ตัวเขาให้เน้นที่เลข 31 ส่วน 3 ตัวให้เน้นที่ 133 กับ 113 ค่ะทุกคน แล้วก็มี 3 ตัว 631 431 ด้วย ที่เหลือชุดรองจะมี 41 61 63 43 33 และเลข 11 นั่นเองก็มีชุดเบิ้ลมาด้วย 2 หาง นั่นก็คือเลข 33 และเลข 11 นั่นเองมาลุ้นกันในงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของแอดแพนพารวยจะเข้าไหม33 ก็ตรงกันเลยกับ 2 ตัวลงล่างของแอดยืนนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้แอดมินนำมาฝากเพื่อนๆ เพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจ ในส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงๆ ปังๆ รวยๆ สอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลย ใครที่สอบไม่ผ่านงวดที่แล้วก็ขอให้มาสอบผ่านในงวดนี้ ส่วนใครที่สอบผ่านแล้วงวดที่แล้วก็ขอให้ปังอีกในงวดนี้เช่นเดียวกันนะคะ บางคนบอกว่าซื้อ 62 ออก 52 ซื้อ 23 ออก 22 โอ้ยตายแล้ว จะเฉียดไปไหนก่อนนะคะทุกคนอ่ะงวดนี้แหละต้องเป็นของเราค่ะทุกคนสู้ๆนะคะแอดมินเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้มีชุดตัวเลขเจอกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้นะคะ ผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับ EP นี้อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขอนอย่าเจ็บ อย่าจนสวัสดีค่ะ ให้พี่น้องแห้งๆมันหมานสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ